สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ภาค1เรื่องราวของหนุ่มบ้านนอกที่หัดจีบสาวๆทั้งหมู่บ้าน แต่สาวๆหน้าสวยทุกคนดันหลงรักเขา ทำให้เขาต้องสับรางไปเรื่อยๆ และไม่รู้ว่าจะต้องเลือกใคร เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่ไอ้หนุ่มหน้ามึนคนนี้มีชื่อว่าจาลอด มันเป็นพระเอกของเรื่อง มันกำลังอยู่ในช่วงเบื่อๆกับชีวิต ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเบื่อไปหมด และไอ้คนนี้ก็คือเพื่อนสนิทของมันชื่อว่าเซียง เซียงเป็นคนที่เจ้าชู้มาก คุยกับผู้หญิงไปเรื่อย เซียงเดินเข้ามาถามจาลอดว่าเป็นอะไรทำไมถึงไม่ไปเตะบอล และคำตอบที่ได้ก็คือมันเบื่อ ตัดมาที่ตอนค่ำเซียงไม่รอช้าพาบักลอดมากินเหล้ากับผองเพื่อนแก้เบื่อทันที แต่เซียงก็นอนกระหนุงกระหนิงกับสาว ทำให้จาลอดจ้องมองด้วยความเบื่อมากกว่าเดิม วันต่อมาจาลอดก็ยังนอนเบื่ออยู่เหมือนเดิม เหมือนโลกนี้ไม่มีอะไรให้มันทำแล้ว ไอเด็กเวรนี่มันชื่อว่าบักมืด มันคือน้องของจาลอด มันไม่เคยเคารพพี่มันเลย มืดเดินเข้ามาท้าจาลอดเล่นบั้งไฟ แต่จาลอดก็บอกว่าไม่อยากเล่น ตอนกลางคืนจาลอดก็โทรหาเซียงชวนออกไปกินข้าว แต่เซียงไม่ว่างเพราะกำลังทำภารกิจกับผู้หญิงคนใหม่อยู่ แต่หลอกจาลอดว่าติดงาน วางสายและกำลังจะทำภารกิจต่อ ไม่ถึง3วิจาลอดก็โทรกลับมาอีกครั้งเล่นบทดราม่าว่า ถึงเวลาจาลอดต้องการเซียง เซียงไม่เคยอยู่เป็นเพื่อนเลย ทำให้เซียงทนคำพูดแสนเจ็บปวดนี้ไม่ไหว ทิ้งผู้หญิงแล้วออกมาหาจาลอด ทั้งคู่ออกมาหาจิ้งหรีดกันและคุยปรึกษากันถึงเรื่องที่จาลอดเบื่อตามประสาเพื่อนซี เซียงก็เลยแนะนำให้จาลอดต้องมีสาวๆถึงจะหายเบื่อ แต่ปัญหาคือจาลอดเป็นผู้ชายที่มึนๆจีบใครไม่เป็น แค่ดูแลชีวิตตัวเองยังลำบาก เซียงก็เลยแนะนำให้ไปจีบ100คนต้องมีสักคนที่ได้ ตัดมาตอนเช้าไอ้ดำนี่มีชื่อว่าป่องเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเพราะพ่อของมันส่งไปเรียนปริญญาที่นั่น ส่วนคนนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ชื่อว่าคำตัน เป็นพ่อของไอ้ป่องนั่นเอง ป่องมาขอให้พ่อเปิดเซเว่นให้ที่หมู่บ้านนี้ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่คนแทบจะไม่มีเงินกันเลย มันคิดอะไรของมันอยู่ ผู้ใหญ่คำตันรำคาญก็เลยบอกให้มันไปทำนาให้เสร็จ ถึงจะยอมเปิดให้ ป่องก็เถียงพ่อว่าแล้วจะส่งไปเรียนทำไม ถ้าจบมาแล้วจะให้ทำนา งงกับไอ้สองพ่อลูกนี้จริงๆ หลังจากนั้นผู้ใหญ่คำตันก็สั่งให้ป่องเอาข้าวไปให้ยายของจาลอด พอไปถึงก็เจอจาลอดกับบักเซียงและผู้หญิงใหม่ของมันมานั่งอยู่ ทั้งคู่จำป่องเกือบไม่ได้เพราะโตมาก็ไม่ได้เจอกันเลย เช้าวันต่อมาเด็กๆกำลังนั่งดีดลูกแก้วกันอยู่ ป่องก็เดินมาบอกให้เด็กๆไปเป็นผู้ช่วยในการตีกอล์ฟที่เถียงนา พร้อมกับสั่งพิซซ่ามาให้กิน หนักใจกับมันจริงๆ โดยความที่หมู่บ้านนี้มันชนบทมากไกลจากเมือง พิซซ่าก็มาจอดถามทางหน้าบ้านผู้ใหญ่คำตัน และถามผู้ใหญ่ว่านาของผู้ใหญ่คำตันไปทางไหน ผู้ใหญ่ก็มึนทั้งๆที่เป็นนาตัวเอง บอกทางไปทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจนคนส่งพิซซ่างงไปหมด และสุดท้ายผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นคนขับพาคนส่งพิซซ่ามาส่งให้ไอ้ป่องที่นา พอมาถึงป่องก็ให้คนขับพิซซ่าไปเก็บเงินที่ผู้ใหญ่คำตัน ผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่มีเงิน เพราะว่าเอาไว้ที่บ้านหมด สุดท้ายก็ต้องขับรถส่งพิซซ่ากลับมาเอาเงินที่บ้านอีกรอบ ตัดมาที่โรงพยาบาลของหมู่บ้าน จาลอดพาเด็กมาทำแผล และแอบยืนมองหมอคนสวยอยู่ เธอคนนี้มีชื่อว่าหมอปาวาน เป็นผู้ท้าชิงนางเอกคนที่หนึ่งนั่นเอง จาลอดเขินหมอปาวานมาก เขากลับมานอนเปิดเพลงฟังคิดถึงแต่หมอปาวานกำลังจะซึ้งไอ้มืดเด็กเวรนี่ก็ลุกขึ้นมาปิดวิทยุ แล้วก็เดินเอาวิทยุลงมาไว้ข้างล่าง โดยความที่จาลอดมีอาการตกหลุมรักหมอปาวานหนักมาก ก็ลงมานอนฟังเพลงวิทยุข้างล่างด้วย เช้าวันต่อมาจาลอดก็มาเรียกหาเซียงที่กองฟาง เขากำลังทำภารกิจกับสาวคนใหม่อยู่ บักลอดมาบอกเซียงว่าเขาตัดสินใจจะจีบผู้หญิง100 คนแบบที่เซียงบอก แล้วก็ขอให้เซียงสอนเขา สาวคนแรกก็คือนักเรียนม.ปลาย นั่งรอใครอยู่ไม่รู้ด้วยความที่จาลอดเป็นคนมึนๆ ก็เดินเข้าไปถามผู้หญิงว่า ผู้สาวครับใส่รองเท้าเบอร์อะไรครับ ได้ยินแบบนั้นเซียงก็หงุดหงิดขึ้นมาว่ามีสมองไหมถามแบบนั้น และให้ถามไปใหม่ว่ามีแฟนหรือยัง สาวม.ปลายก็ตอบมาว่าไม่มี เพราะว่าผัวไม่ให้มี และรีบเดินขึ้นมอไซค์แฟนไป กลับมาบ้านเซียงก็บอกกับจาลอดว่าต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์ของจาลอดก่อน โดยการไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ จาลอดก็ไม่รอช้าไปเอาข้าวสารของพ่อกับแม่มันที่เก็บไว้มาขาย และบิดมอไซค์ไปซื้อเสื้อผ้าในเมืองกับเซียงทันที โดยความที่ทั้งคู่ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าในหุ่นนั้นคือตัวโชว์ และทั้งคู่อยากได้มาก ก็ช่วยกันถอดชุดที่อยู่ในหุ่นออกมาแล้วไปจ่ายเงิน ระหว่างกลับเซียงพาจาลอดมาที่โรงพยาบาลของหมู่บ้านเพื่อมาขอถุงยาง โดยความที่จาลอดชอบหมอปาวานมาก ก็ใส่ชุดใหม่ที่เพิ่งซื้อมาทั้งๆที่ป้ายยังห้อยอยู่ที่เสื้อ อยู่ๆจาลอดก็เดินออกมานั่งรอข้างนอก เพราะว่าทน damage ของหมอปาวานไม่ไหว เซียงก็เดินมาแซวว่ามึงแอบชอบอีหมอเหรอ แต่จาลอดก็ปฏิเสธ เซียงเลยบอกว่างั้นดีเลยให้จาลอดจีบหมอ เพราะถ้าจีบคนที่เราชอบจะทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วบอกให้จาลอดเข้าไปขอเบอร์หมอปาวานมา ใช้มุกว่าเบอร์โรงพยาบาลมันโทรไม่ค่อยติด เวลามีเหตุฉุกเฉิน ขอเป็นเบอร์ส่วนตัวได้ไหม หมอปาวานก็ยอมให้ ตัดมาที่ตอนค่ำเซียงจาลอดและผองเพื่อนก็มาตั้งวงกันเหมือนเดิม แต่ที่แปลกไปคือมีบักป่องเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคน เซียงบอกให้จาลอดไปจีบครูฝึกสอนคนใหม่ที่โรงเรียนของหมู่บ้าน แล้วก็เปิดเฟซให้ดู ครูกำลังตามหาคนทำความสะอาดบ้านพักอยู่ ตอนเช้าที่บ้านพักครู สาวหน้าสวยคนนี้ก็คือครูคนใหม่ ชื่อว่าครูแก้ว เป็นผู้ท้าชิงนางเอกคนที่สองนั่นเอง ครูแก้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพราะจาลอดแชทมาถามว่ายังต้องการคนทำความสะอาดอยู่ไหม จาลอดมาตะโกนเรียกครูแก้วที่หน้าบ้านพัก แต่ครูแก้วก็แอบไม่กล้าออกมาเพราะกลัวจาลอด ระหว่างที่จาลอดกำลังกลับครูก็วิ่งออกมากำลังขึ้นห้องตัวเอง แต่จาลอดก็เห็นพอดี ครูก็เลยแกล้งถามไปว่ามาทำความสะอาดหรอ จาลอดก็ทำความสะอาดห้องให้อย่างดี ทั้งปัดกวาดเช็ดถูจนสะอาดเอี่ยมอ่อง พอเสร็จครูแก้วก็ยื่นเงินให้1,000จาลอดก็ตกใจบอกว่าให้1,000เลยเหรอครับ แต่ครูแก้วบอกว่าให้500และทอนมาเกือบจะดีใจอยู่แล้ว จาลอดไม่มีเงินทอนครูก็เลยให้ไป400แล้วบอกว่าวันหลังจะให้เพิ่มอีก100มาที่บ้านของบักป่องเขาสั่งเซกเวมา มันคือเครื่องที่ยืนแล้วล้อจะเคลื่อนที่ได้ มันบอกพ่อว่าเอาไว้ขับไปทำนา ผู้ใหญ่บ้านคำตันก็รีบถามว่าเท่าไหร่ มันก็บอกว่าแสนนิดๆ เหนื่อยกับมันจริงๆ ระหว่างที่ขับไปนา มันก็ขับไปใกล้ๆ อวดชาวบ้านที่กำลังขับรถอีแตนอยู่ ตัดไปที่จาลอด มันพาสาวมากิน KFC สาวสวยคนนี้เธอมีชื่อว่าแนน เธอชอบพาจาลอดมาเสียตังค์และเอาแต่ใจมาก จาลอดกิน KFC ไม่เป็นเพราะไม่เคยกิน แนนก็เลยสอนวิธีการกินให้ และชวนจาลอดไปดูหนังต่อ จาลอดก็คิดในใจว่าหาแต่เรื่องให้เสียเงิน ตัดมาที่บ้านป่องนอนเล่น iPad อยู่ มันโทรเรียกจาลอดกับเซียงมาช่วยทำนา โดยให้ค่าจ้าง 20,000 บาท ระหว่างไถนาอยู่ผู้ใหญ่คำตันก็แอบปั่นจักรยานมาดูแล้วก็ปั่นกลับไป ตัดมาที่ครูแก้วแม่เธอโทรมาบอกว่าให้เคลียร์เรื่องงานมั่นกับแฟนให้เรียบร้อย แฟนของครูแก้วชื่อว่าจอร์จเป็นตำรวจ ที่แม่เธอจะให้มั่นกันเพราะว่าครูแก้วและจอร์จไปนอนด้วยกัน แต่ครูแก้วยังไม่อยากมั่นแล้วก็วางสายไป คืนนั้นเธอนอนไม่หลับพลิกไปพลิกมาตี 4ก็ตัดสินใจลุกขึ้นมาจะไปวิ่ง แต่พอลงมาเห็นทางมืดและน่ากลัวมาก เธอก็รีบวิ่งกลับขึ้นห้องไป ตัดมาที่จาลอดและบักปองกำลังจะไปทำนา แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ผู้ใหญ่คำตันประกาศออกลำโพงหมู่บ้านว่า ถ้าใครช่วยป่องทำนามีปัญหากับผู้ใหญ่แน่ พอได้ยินแบบนั้นจาลอดก็ไม่กล้าช่วยป่องทำนาอีก ตัดมาที่บ้านของจาลอดตอนสาย ไอ้มืดกับจาลอดเถียงกัน เรื่องที่มืดมันมาขอเงินจาลอดไปเรียน แต่จาลอดไม่มี หลังจากนั้นเซียงป่องและก็จาลอดมานั่งคุยกันว่าทำไมไม่ให้เงินน้องไปเรียน แต่จาลอดไม่มีจริงๆ ผู้ใหญ่คำตันบ้านอยู่ตรงข้ามก็แอบฟังอยู่ ได้ยินแบบนั้นก็พาจาลอดไปทำงานที่โรงเรียนเป็นภารโรง ทำงานวันแรกก็มีเด็กต่อยกัน พอจาลอดได้ยินเสียงก็รีบวิ่งไปดู แต่ก็พบว่าเป็นน้องตัวเอง ซึ่งครูประจำชั้นก็คือครูแก้วนั่นเอง และสาเหตุที่มืดต่อยกับเพื่อน เพราะมันไปกินยางลบเพื่อน แต่ห้ามยังไงมันก็ไม่ยอมหยุดจนจาลอดบอกว่าถ้าหยุดจะให้คนละ20 แต่จาลอดก็ไม่มีเงิน ครูแก้วเลยหยิบเงินตัวเองมาให้ และบอกว่าคือเงินที่ค้างจาลอดไว้100วันนั้น ตัดมาที่บักป่องกำลังศึกษาวิธีทำนา มันมาหัดดำนาที่นาของคนอื่น แต่ก็โดนเด็กด่าเพราะมันทำไม่เป็น มันก็เลยไปถามลุงข้างๆว่ามันมีวิธีอื่นอีกไหม ลุงก็พามันมาสอนหว่านข้าวแทน แต่วิธีนี้ข้าวจะขึ้นยาก ตัดมาที่จาลอดชวนหมอปลาวาฬมาดูหนัง แต่เพื่อนหมอปลาวาฬก็ตามมาด้วยชื่อว่าแจ็ค ต่อมาจาลอดก็จีบสาวหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กม.ปลาย ตามง้อแนน หรือสาวสวยลูกคุณหนู2คน แม้กระทั่งคนขายลูกชิ้นมันก็จีบ แต่เขาดันมีแฟนแล้วมันก็รีบวิ่งหนีตีนแตก ตัดมาที่ป่องมันกำลังให้เซียงเอารถแมคโครมาขุดต้นข้าวขึ้นมา แต่ไอ้แก๊งสามเกลอก็รีบวิ่งเข้ามาแล้วบอกว่านี่มันเขตคันนาของมันเหมือนกันขุดไม่ได้ เซียงไม่รอช้าจัดแม่ไม้มวยไทยใส่แก๊งสามเกลอทันที ระหว่างนั้นจู่ๆสาวหน้าสวยผิวขาวโอโม่คนหนึ่งก็เดินเข้ามา พร้อมกับน้องหมาหนึ่งตัว เธอคือแฟนเก่าของป่องจากกรุงเทพนั่นเอง เธอมาตามง้อให้ป่องกลับไป แต่ป่องก็ไล่เธอไป หล่อจริงๆพ่อคุณ หลังจากนั้นป่องก็กลับมาบ้าน พร้อมกับโทรหาศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว เกี่ยวกับวิธีการปลูกข้าว เหนื่อยกับมันจริงๆ ตัดมาที่จาลอดพาหมอปลาวาฬมาเที่ยวอควาเรียมดูปลา จาลอดก็ยังเล่นมุกเสี่ยวเหมือนเดิมถ้าพูดถึงเรื่องปลาก็ชอบแต่ปลาวาฬตัวเดียวนี่แหละเฉียบมากหมอปลาวาฬก็เขินยิ้มไม่หยุดแล้วก็เดินกุ๊กกิ๊กกันไปเรื่อยพอมาถึงยอดหอคอยจุดชมวิวจาลอดก็ชวนหมอปลาวาฬถ่ายรูปพอถ่ายเสร็จมันก็เลื่อนดู Facebook ก็ไปเจอโพสต์ครูแก้วโพสต์ไว้ว่าเบื่อจาลอดก็เปลี่ยนใจคิดจะทิ้งหมอปลาวาฬแล้วไปหาครูแก้วทันทีโดยการใช้มุกเดิมๆว่าผอ.โทรมาเรียกประชุมหมอปลาวาฬก็เข้าใจแล้วบอกจาลอดว่าวันหลังค่อยมาใหม่ก็ได้คนอะไรมองโลกในแง่ดีไปหมดพอกลับมาจาลอดก็รีบไปหาครูแก้วที่บ้านพักแต่ก็ไม่เจอพอเลื่อน Facebook ดูก็รู้ว่าครูแก้วไม่ได้อยู่ที่นี่ตัดมาที่ครูแก้วอยู่กับไอ้จอร์จตำรวจรูปหล่อทั้งคู่ถ่ายรูปสวีทหวานกันมากไอ้จอร์จบอกกับครูแก้วว่าคืนนี้จะไปนอนด้วยแต่ครูแก้วก็ประชดว่าว่างเหรอไปทำงานเถอะเพราะไอ้จอร์จชอบบอกครูแก้วว่างานยุ่งและทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันตัดมาที่วงเล่ายามค่ำคืนเหมือนเดิมระหว่างที่จาลอดและผองเพื่อนกำลังนั่งดื่มกันอยู่ก็มีรถมอไซค์ขับเข้ามาจอดหน้าร้านแล้วมันก็คือไอ้หนุ่มส่งพิซซ่านั่นเองมันกำลังคบกับน้องของเจ๊สวยเพื่อนในวงเล่าของจาลอดอยู่และนี่ก็คือหน้าของเจ๊สวยและนี่ก็คือน้องของเธอชื่อว่าจีนูนเมื่อเห็นแบบนั้นเจ๊สวยก็ไม่รอช้าหัวร้อนขึ้นมาทันทีไล่ให้พิซซ่ากลับบ้านไปและเดินไปอบรมจีนูนหนึ่งยกแต่จีนูนก็เถียงพี่มันคอเป็นเอ็นกลับมาที่วงเล่าจาลอดก็บอกกับเซียงว่ามันชอบครูแก้วแต่เซียงบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้จากเสือมันจะกลายเป็นหมาห้ามรักใครตัดมาเย็นวันต่อไปจาลอดพาแนนมาเดินตลาดแต่ก็เจอครูแก้วกำลังเดินเลือกซื้อของอยู่จาลอดก็รีบทิ้งแนนแล้วก็เดินไปหาครูแก้วทันทีจาลอดและครูแก้วยืนเลือกซื้อของอยู่ร้านหนึ่งแต่ดันมาเจอกับหมอปาวานพอดีจาลอดอ้างว่าทำหน้าที่พาครูมาซื้อของและรีบพาครูแก้วเดินออกไปหมอปาวานก็เชื่อโถแม่คุณระหว่างรอครูแก้วเข้าห้องน้ำครูแก้วก็แอบคุยกับจอร์จส่วนจาลอดก็แอบคุยกับหมอปาวานสับรางกันวุ่นไปหมดระหว่างกลับบ้านจาลอดก็พาครูแก้วซ้อนมอไซค์มาส่งที่บ้านพักแนนก็หันไปเห็นพอดีแล้วก็โวยวายยกใหญ่มาถึงครูแก้วก็ต้องทำงานด่วนในคอมส่งหัวหน้าแต่ไฟดันดับพอดีจาลอดก็เลยช่วยหาวิธีเอาแบตรถมอไซค์มาเชื่อมตรงกับปลั๊กคอมแต่มันก็ต้องตัดหัวปลั๊กทิ้งพอจาลอดลงมือตัดหัวปลั๊กปุ๊บไฟก็ติดปั๊บแล้วทีนี้จะเอาปลั๊กอะไรเสียบวันต่อมาจาลอดก็ยังตามจีบครูแก้วไม่เลิกพาไปตกปลาไปเดินเล่นนั่งเล่นอยู่ริมท้องนาโรแมนติกสุดๆและรอบนี้เหมือนครูแก้วจะรู้สึกดีกับจาลอดขึ้นมานิดนึงแต่ครูแก้วก็กลัวใจตัวเองเลยปริ้นรูปคู่ไอ้จอร์จมาติดไว้ทั่วห้องเลยเช้าวันต่อมาเจอว่าวสีชมพูผูกทิ้งไว้ที่บันไดห้องพักอีกช่วงสายครูแก้วกับหมอปาวานก็ได้เจอกันเพราะหมอปาวานมาให้ความรู้นักเรียนที่โรงเรียนเรื่องเพศศึกษา แล้วครูแก้วก็ต้องมาเป็นผู้ช่วยนั่นเอง หมอปาวานถามหาจาลอดกับครูแก้ว ครูแก้วก็เลยตอบไปว่าอยู่หลังโรงเรียน แล้วถามกลับว่าทำไมถึงรู้จักจาลอด หมอปาวานกำลังจะตอบ แต่ก็มีนักเรียนวิ่งมาบอกว่าไอเด็กเวรมืดกำลังทะเลาะกับเพื่อนอีกแล้ว ครูแก้วก็เลยต้องรีบวิ่งไปดู ระหว่างนั้นหมอปาวานก็หันไปเห็นจาลอดกำลังเดินเข็นรถอยู่ หมอปาวานก็รีบวิ่งไปหาและถามว่าเป็นครูอยู่ที่นี่หรอทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ จาลอดก็โม้ว่าเขาก็แต่งตัวแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ระหว่างนั้นจาลอดก็ได้ยินเสียงมอไซค์ของแนนกำลังขับมาหาจาลอดพอดี ก็ตะโกนเรียกเซียงให้รีบออกไปดักแนนไว้ ไปถึงเซียงก็รับบทเป็นตำรวจถามหาใบขับขี่หมวกกันน็อกแล้วก็พาไปขึ้นศาลตายาย แบบนี้ก็ได้เหรอ วันต่อมาข้าวกล่องของครูแก้วหมด จาลอดเลยอาสาจะทำข้าวให้กิน แต่ครูแก้วไม่ให้ขึ้นห้องเพราะติดรูปไปจอดไว้เต็มไปหมด เลยให้ไปทำที่ครัวแทน พอจาลอดเดินไปครูก็รีบวิ่งมาดึงรูปของไอ้จอดออกจนหมด คืนนั้นหลังจากจาลอดและครูแก้วกินข้าวกันเสร็จ จาลอดก็นั่งพิมพ์งานให้ครูแก้วต่อจนเช้า แต่ประเด็นคือไอ้บักลอดมันใช้คอมไม่เป็น มันแอบโทรหาบักป่องให้ช่วยสอนมันพิมพ์หน่อย เกือบจะเท่อยู่แล้ว วันต่อมาเป็นวันไหว้ครู จาลอดก็ขโมยดอกไม้และธูปไหว้ครูของไอ้มืด มาให้ครูแก้ว ตัดมาที่บ้านของจาลอด แนนขับรถมาหาแล้วก็ชวนไปตกปลา แต่จาลอดไล่แนนกลับไป ยังไม่พอยังมาตามตื้อขึ้นเสียงใส่จาลอดทั้งวัน ชวนไปนั่นไปนี่ จนจาลอดต้องโทรปรึกษาเซียง มาทางฝั่งของเซียงเดินออกมาจากบ้านสาวคนหนึ่ง โดยที่มีสาวสวยระดับหมู่บ้าน มาจอดมอไซค์รอรับอยู่ ผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าปิม รักเซียงมากและยอมทำเพื่อเซียงทุกอย่าง ขับรถพาเซียงไปหาจาลอด เซียงวางแผนให้จาลอดต้องบอกเลิกผู้หญิงทุกคนที่จาลอดจีบแล้วคุยอยู่ เพื่อไปหาครูแก้วคนเดียวเรื่องวุ่นๆจะได้จบไป วันต่อมาจาลอดและผองเพื่อนช่วยกันทำตามแผน นัดผู้หญิงทุกคนมาแล้วบอกว่ามันคือการอบรม มาถึงให้ลงชื่อแล้วไปไหว้ศาลเจ้าที่ และพาเข้ามานั่งในศาลาเพื่อเตรียมฟังจาลอดพูด แต่ดูเหมือนว่าหมอปาวานจะเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองจะต้องเป็นคนที่ถูกทิ้ง จาลอดแถลงว่าเราเลิกกันนะทุกคน เมื่อได้ยินแบบนั้นผู้หญิงทุกคนต่างวิ่งเข้าไปไล่ตบตีจาลอด มีแต่หมอปาวานคนเดียวเท่านั้นที่นั่งนิ่งพูดอะไรไม่ออก วันต่อมาป่องกำลังนอนเล่น iPad อยู่ชิวๆ แต่พอผู้ใหญ่คำตันก็เดินมาบ่นเรื่องที่ป่องเอาข้าวไปโยนทิ้งเล่นในนาทำให้ผู้ใหญ่คำตันโมโหป่องมาก แต่จริงๆแล้วป่องกำลังลองปลูกแบบทฤษฎีใหม่ ตามที่ศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวแนะนำอยู่ และก็ไม่มีใครเข้าใจเขา และก็ไม่รู้ด้วยว่าวิธีนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ป่องโมโหและน้อยใจพ่อมาก เดินออกมาเอาไม้กอล์ฟมาตีระบายอารมณ์ และนั่งร้องไห้เสียใจเหมือนเด็ก มาทางฝั่งของจาลอดกำลังเดินเอาข้าวมาให้กับครูแก้ว ก็เจอตำรวจล้อมครูแก้วเต็มไปหมด เห็นแบบนั้นจาลอดก็รีบวิ่งเข้าไปทันที เพราะกลัวว่าครูแก้วจะเป็นอันตราย แต่ผิดคาดเพราะไอ้จอร์จมันขนตำรวจมาขอครูแก้วแต่งงานนั่นเอง จาลอดก็เดินหน้าเศร้าออกมา ตัดมาที่วงเล่าจริงๆควรเรียกว่าวงเศร้ามากกว่าเพราะทั้งป่องและจาลอดนั่งเศร้าไม่พูดไม่จากันเลยตอนเช้าจาลอดมานั่งรอครูแก้วที่หน้าบ้านแต่ครูแก้วดันนั่งรถมากับไอ้ตำรวจจอร์จและเดินขึ้นบ้านไปพร้อมกันครูแก้วกำลังจะย้ายไปอยู่กับไอ้จอร์จแล้ว แล้ววันนี้ก็มาขนของออกไปจาลอดนั่งเศร้าอยู่บนรถอีแตนโดยให้มันขับเองแบบอัตโนมัตินั่งไปเรื่อยๆร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนรถมันจะตกนาจาลอดก็กระโดดลงมายืนร้องไห้เหมือนคนกำลังจะตายเจ๊สวยกับบักเฮิร์บขับรถผ่านมาเจอจาลอดนอนอยู่ในนาพอดีก็เลยเข้าไปช่วยและแก๊งสามเกลอก็ผ่านมาเหมือนกันเลยขับรถพาจาลอดไปส่งที่โรงพยาบาลมาถึงหมอปาวานเห็นสภาพจาลอดก็สงสารมากๆพูดอะไรไม่ถูกเช็ดตัวให้แล้วก็เดินออกมาร้องไห้หนักมากฟูมฟายเสียใจและดูเหมือนว่าคนที่น่าสงสารที่สุดของเรื่องนี้คงจะเป็นหมอปาวานนั่นเองร้องไห้เสร็จหมอปาวานก็ต้องเก็บอาการเดินเอาใบการรักษาไปให้เซียงต่อระหว่างจะกลับจาลอดก็เดินมาเหมือนจะพูดอะไรกับหมอปาวานแต่ยังไม่ทันได้พูดหมอปาวานก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาเข้าใจตัดมาที่ป่องประสบความสำเร็จกับนาข้าวแล้วก็ส่งออกได้เงินมากมายด้วยชื่อแบรนด์ว่าข้าวท้องป่องแล้วก็จัดงานเลี้ยงฉลองในงานเลี้ยงจาลอดได้เจอกับครูแก้วเพราะครูแก้วกลับมาเป็นครูอัตราจ้างที่นี่หลังจากที่ผอ.โทรไปชวนให้มาทำงานด้วยกันดูเหมือนว่าครูแก้วจะเลิกกับไอ้จอร์จแล้วเช้าวันต่อมาครูแก้วมาบอกให้จาลอดไปทำความสะอาดห้องให้หน่อยและยื่นกุญแจห้องให้แต่จาลอดบอกว่าเขาลาออกแล้วมีลุงมาเป็นภารโรงคนใหม่แทนครูแก้วก็เดินจากไปแบบหน้าเศร้าๆตอนเย็นเซียงก็มาคุยกับจาลอดบอกว่าให้ทำในสิ่งที่เรามีความสุขความรักไม่มีใครถูกหรือว่าผิดตัดมาที่ครูแก้วก็นั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ในห้องเหมือนกันเช้าวันต่อมาจาลอดก็มาทำเป็นกวาดขยะอยู่หน้าบ้านครูแก้วแล้วก็บอกว่ามากวาดแทนลุงคนใหม่เขาไม่สบายครูแก้วถือกระเป๋าเตรียมจะไปเหมือนเดิมแต่ดันเจอลุงภารโรงก่อนก็รู้ว่าจาลอดมาทำให้ครูแก้วเองครูแก้วก็เลยยอมกลับมาที่ห้องเหมือนเดิมและทั้งคู่ก็กลับมาคุยกันตัดมาทางฝั่งของเซียงกำลังนั่งดื่มกับเฮิร์บอยู่ที่ร้านเจ๊สวยเจ๊สวยก็เอาการ์ดแต่งงานมาให้เซียงซึ่งคนในการ์ดแต่งงานคือแฟนเก่าของเซียงที่เขารักมากที่สุดพอเลิกไปเซียงก็เลยกลายเป็นคนแบบนี้เรื่องราวของจาลอดเซียงและผองเพื่อนจะเป็นยังไงต่อมีภาค2นะขอไลค์ให้เกิน500เราจะมาทำภาคต่อให้นะจบลงไปแล้วสำหรับไทบ้านเดอะซีรีส์ภาค1เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย